ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ สวัสดีด้วย หลายคนอาจจะเกิดปัญหาทำไมมันได้เงินน้อยจังเลยพี่ พี่ฟาร์มยังไงให้ได้เงินเยอะๆนะครับ จุดนี้ที่เรายืน AFK กันนะครับ ตรงนี้ 3,000 6,000 แต่เราจะได้เงินเยอะจากกล่องนี้ก็ต่อเมื่อเราตีกล่องให้แตกนะครับ จะตกอยู่ประมาณ100 ล้านนะครับ กล่องนี้แตกนะ จะอยู่ที่100 ล้านนะครับ แต่มันก็น้อยไปแหละครับ เรามานั่งรอ AFK เพื่อจะเอาเงินแค่ 6-7 พันหรอครับ พี่มีจุดนี้มานำเสนอคือขึ้นปืนใหญ่ไปเลยครับ ขึ้นมาแล้ว ถ้าใครมี warp ก็ warp มาเลยก็ได้ warp มา map สุดท้ายเลยนะครับ สังเกตพวกกล่องพวกอะไรกล่องของขวัญกล่องลอยพวกนี้นะครับ มันจะให้เงินเราเยอะมากเลยนะครับ ดีกว่าไปนั่งรอ AFK รอบละ 3-4 พัน บางคนก็ได้1,000บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ มาตีกล่องนี้ดีกว่าครับ ดูกล่องนี้ว่ามันจะได้เท่าไหร่กันนะ กล่องนี้ได้ 5,000 นะครับ กล่องนี้ได้ 6,000 นะครับ 4,000 ดูกล่องเล็ก กล่องนี้ได้ 30,000 นะครับ 30,000 เยอะมากเลยนะครับ อย่าไปกังวลนะครับ ว่ากล่องทำไมไม่เกิดพี่อะไร พี่ทำไมทำแบบนี้อะไรนะครับ เราก็ฟาร์มกองเล็กๆไปนะครับ เนี่ย 4,000 เหมือนกันครับ ฟาร์มกองเงินเล็กๆไปฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวกล่องพวกกล่องของขวัญกล่องอะไรเดี๋ยวมันก็เกิดเองนะครับ มันจะมีกล่องใหญ่กล่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันยังไม่สปอนมาเนาะ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เห็นแล้ว ซึ่งกล่องใหญ่กล่องนี้จะให้เงินเราเยอะมากเลยนะครับ มี2กล่องพอดี กล่องเล็ก นี่กล่องเล็ก นี่กล่องใหญ่ ด้านซ้ายจะเป็นกล่องใหญ่ ด้านขวาจะเป็นกล่องเล็กนะครับ กล่องเล็กได้เท่าไหร่ กล่องเล็กได้ 30,000 นะครับ กล่องใหญ่น่าจะได้ประมาณ 40,000 มันไม่เกิดเลยอะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็วิ่งวนไปเลยครับ กล่องนี้อยู่ 30,000 นะครับ กล่องนี้เรามาดูของใหญ่ เมื่อกี้ไม่แน่ใจนะครับ กล่องนี้ประมาณ 60,000 นะครับ 60,000 ซึ่งเยอะมาก อะไรเบคอน นายเป็นอะไรครับ ผมบอกเลยนะว่าถ้าฟาร์มตรงนี้ เราได้เงินเยอะแน่ครับ ไม่ใช่ว่าสัตว์เลี้ยงผมจะ damage สูงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดตัวไอ้ damage เล็กๆมานะครับ จะใช้แค่4ตัวให้น้องๆดูนะครับ อย่างเช่น ไม่ต้องดูนะครับว่าพี่เปิดตู้อะไรนะครับ เอาเป็นว่าใช้เลยแล้วกันลัคกี้ ก็จะได้ประมาณ4ตัว ประมาณนี้ 4 ตัวนี้ก็จะ damage 40 42 41 42 19 นะครับ ที่ใส่ 4 ตัว ไม่ต้องกังวลนะครับ สัตว์เลี้ยงคุณ damage เบานะครับ มันก็สามารถฟาร์มได้เงินเยอะเหมือนกัน มาดูกันเลย กล่องนี้อาจจะใช้เวลานะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราโจมตีเบาเนาะ ก็ได้เงินเยอะเหมือนกันแหละ 3,000 4,000 5,000 7,000 9,000 11,000 13,000 15,000 17,000 18,000 21,000 23,000 แล้ว 25,000 30,000 เอ้า 25,000 27,000 29,000 31,000 บวกอีก 9,000 กับ 6,000 เมื่อกี้ 15 เป็น 40,000 ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับ ใครคิดจะฟาร์มตรงนี้แล้วได้เงินเยอะๆ พี่ว่าโอเคเลยนะครับ การที่เราฟาร์มเงินจุดนี้ใน map นี้ มันคุ้มมากเลยนะครับ ดีกว่าเราไป AFK รอนะครับ มันได้น้อยมาก แล้วน้องๆก็ไม่สามารถที่จะเปิดสัตว์เลี้ยงได้ง่ายๆนะครับ คือมีสัตว์เลี้ยงสมมุติใส่แค่4ตัว ก็กดไปเลยครับ นี่ 4ตัว ช่วยกันก็ได้ การที่กองเงินมันแตกหรือกล่องแตกนะครับ มันจะได้โบนัสเพิ่มนะ เวลาที่เราตีกล่องแตกมันจะเขียนคำว่าโบนัสขึ้นด้วยนะครับ เช่นกล่อง 2B 500 1,000 1,900 2,500 6,000 ได้เยอะมากเลยนะครับ ดีกว่าเราไปนั่ง AFK นะครับ ถ้าใครอยากได้เงินเยอะๆ ให้มาจุดนี้เลยนะครับ แป๊บเดียวได้เงิน 4,000 ละ ดีกว่าไปนั่งรอเข้าทีละพันสองพัน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนตัวพี่ก็ฟาร์มจุดนี้แล้วนะครับ จุดข้างนอกพี่ขี้เกียจ AFK นะครับ ถ้าพี่ AFK บ่อยๆนะครับ อาจจะเบื่อเกมนี้ก็ได้นะครับ <coughs> คือรออีกประมาณ 1 วัน พี่ก็จะได้ ตัวไอ้ดราก้อน ที่ว่า 40 ล้านนะครับ ทั้งหมด 6 ตัว ออกมามันก็จะเป็น damage ตัวนี้ 116 ล้าน 116 ล้านนะครับ 116 ล้านคูณ 6 ตัว ก็600 ล้าน รวมจากที่ใส่ก็จะเป็น 800 ล้าน ก็ 900 ล้าน ตัวนี้ เป็น 10 ล้าน 11 ล้านแล้วนะครับ 11 ไม่ใช่สิ 900 ละ 1,000 1,000 10,000 ใน 1,100 1,300 หมดตัวนี้อีก พวกนี้ยังไม่รวมตัว ID รองพี่นะครับ นี่ตัวนี้ทำเป็นออนไลน์รับของนะครับ เพชรก็จะอยู่ประมาณ 580,000 นะครับ ตัวนี้ แบตจะหมดแล้วเหลือ 20 แล้ว คือ 700 ครับ damage แค่ไม่เท่าไหร่ 50 ล้าน ตีกองเงิน 1B แป๊บแป๊บ600บวกอีก600บวกอีก1,000 2,000 3,000อยู่นะครับ ไม่ใช่กระจอกกระจอกนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้เนาะ <laughs> ก็จะมีตัวนี้อีกนะครับ ตัวนี้อีก 2 วัน ตัวนี้ damage ก็จะอยู่ประมาณที่100 200 นิดๆนะครับ เพราะว่า ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ เรนโบว์หรือลุงนะครับ ก็จะอยู่ประมาณที่ 98 แล้วนะครับ 98 คูณ 3 ก็น่าจะได้เกือบ 200 แหละ ตัวโดมินัสตัวนี้คือ damage จะอยู่ที่ประมาณ 69 70 ก็จะได้ประมาณ 200 เท่ากับไอ้มังกรเขียวเลยนะครับ เท่ากับมังกรเขียว ตัวนี้ damage อยู่ที่ประมาณ 90 ล้าน 90 ล้าน ก็จะได้ประมาณ 200 กว่านี่แหละครับ ตัวนี้มังกรเขียวอยู่ที่ 211 211 แล้วก็ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ ตัวนี้มัน 90 98 เกือบ100 ล้านก็จะอยู่ประมาณที่ 200 กว่านะครับ ก็ตามนี้ตัว ID นี้ก็จะเหลืออีก 2 วัน 6 ตัวนะครับ ก็จะรวมทั้งหมดก็จะเป็น 12 ตัวนะครับ ที่จะได้รับภายใน 2 วันนี้เนาะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าพี่ได้ของครบเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวพี่จะ แจกสัตว์เลี้ยง ตัว 40 ล้าน คนละตัวนะครับ 40 ล้านคนละตัวเลยนะครับ <laughs> ก็เยอะพอสมควรแหละ เพราะว่าตังมันก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ แต่ถ้า พี่ สามารถที่จะใส่สัตว์เลี้ยงได้ครบ 18 ตัวที่ว่าตัว 100 damage ขึ้นไปนะครับ ครบเมื่อไหร่ เดี๋ยวพี่แจกแน่นอนนะครับ อาจจะขอเวลาฟาร์มเงินสักประมาณ 1 วันนะครับ รวมทั้งหมดก็ เป็น 3 วันเนาะ จากที่ตัวนี้รอ 2 วัน ตัวนั้นรอวันหนึ่ง ก็ฟาร์มอีกวันหนึ่ง ก็จะได้ประมาณ 50 ล้านก็คงพอละมั้ง น่าจะถึง พี่ก็ว่าน่าจะถึง นะครับ ก็ขอภาวนาให้พี่ถึงแล้วกัน นะครับ พี่ก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับ คือเรามาก็มา AFK หาตังตรงนี้ดีกว่านะครับ ได้ตังเยอะ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ได้เยอะ ได้เยอะ เยอะกว่านั่งรอด้านนอก หรือใครชอบที่จะไปนั่งรอด้านนอกนะครับ แล้ว ส่วนมากพวกคอมพิวเตอร์ เล่นอยู่คอมพิวเตอร์มันจะ AFK ได้ดูหนังดูอะไรดู YouTube ดูอะไร ก็ ถ้าใครเล่นคอมพิวเตอร์ก็ เครื่องนึงจะอีกจอหนึ่งเปิดเกมทิ้งไว้จอหนึ่งอย่าลืมดูช่อง simmonXR ด้วยนะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ